มือจับติ่งหู
ไม่จับแล้วพี่เอาเลย
เฮ้ย
ใช้ว้าว เช้าไว้
ตลาดอะไรที่อยู่แถวพระรามสามที่ดัง
เช้าไว้เหรอ
แป๊บนึงบางทีกูว่ามึงก็คิดเกินไป
วุ้ยวุ้ยวู้ว้าว
พร้อมพง มาจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อานุแถลงการไปพี่ขี้เกียจจะตอบคอมเมนต์แล้ว
ใช่ค่ะนุกลาออก
เดี๋ยวเขาก็เชื่อจริง
เขาเชื่อจริง
เขาเชื่อจริงนะเนี่ย
คือวันก่อนมีคนถามในไลน์พี่ก็บอกเลยว่านุกก็จะเดินมาถามพี่ทุกครั้งว่าพี่ใบอันนี้ไม่ใช่นุกได้ไหม
วันนี้ก็ถามนะไม่ใช่เลยนะงานลูกค้ากองอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยมาแล้ว
อ่ะโอเคสำหรับคราวนี้กลับอีกครั้งกับ Snake Snake Fish Fish ภาษาอังกฤษงูปลาปลา
เย้อยากเล่นมานานแล้วคิดถึงจังเลย
นี่คนนี้เขาอยากเล่นมาก
ชอบเล่นชอบเล่นมากชอบเล่นมาก
ซึ่งคราวนี้เป็นการกลับมาอีกครั้งของสถานี BTS และ MRT
โคตรเกลียดเลย้
โอ
บังรักไม่ใช่มันอุ้ยพลาดเลยโว้ย
คือเดี๋ยวนี้มัน
และ 3คน
เกลียดที่สุดเลย
มีเยอะเกินอ่ะ
นี้ไม่ค่อยได้ขึ้น
ไม่ขึ้นเลย
ใช่ เออว่ะ
แต่ก่อนอ่ะเขาขึ้นบ่อยแต่ก่อนเขาขึ้นมาทำงานไง
เออว่ะ คือมันไม่ได้ขึ้นนานใช่ไหมเราก็จะรู้จักแค่สายสีเขียวที่ยังไม่ได้แบบเชื่อมไปสถานีใหม่ๆ
ก็นี่แหละถึงเอา3คนนี้มาเล่นด้วย
อ่าโอเคก็ดูมีแบบ
มันจะได้ผสม
เออ
ภาษี
น้ำผสมเนื้อ
สูสี
เท่ากัน
หน่อย
สูสีสูสี
ก้อมแก้มก้อมแก้ม
แบบความสามารถด้านภาษาอังกฤษก็อาจจะแบบใกล้เคียงแล้วก็
อ่า
เออ
ความไม่คุ้นกับชื่อสถานีก็อาจจะใกล้เคียงเหมือนกัน
อ่าจะไม่มีอาโอเคโอเคโอเคดีดีดี
ค่ะ ค่ะ
กติกาเหมือนเดิมก็คือว่าเราจะมีคำขึ้นให้ซึ่งคำที่ขึ้นให้มันเป็นภาษาอังกฤษแต่เป็นภาษาอังกฤษที่เป็นแบบ
ครับผม
broken English มันไม่ได้ถูกต้อง
อืม
แต่ว่ามันสามารถแปล และพลิกแพลงให้ออกมาเป็นคำ
บอกหมดยัง
ยัง
ภาษาไทยได้
อ่า
โอเค
นะถ้าเกิดรู้อยากตอบตบกระดิ่งแล้วตอบเลยนะ
อ่าเออ
ตบแล้วตอบเลยตอบถูกได้คะแนนตอบผิดสิทธิ์เป็นของอีก2คนทันทีต้องบอกก่อนว่าใครที่เพิ่งมาดู
ดังตั้งใจมาก
EP แรกลองย้อนกลับไปดูก่อนคือเราอาจจะมีทั้งคำที่มันตรงตัวปรับวางแบบ adjective noun พลิก
พลิก แพลงบ้าง
หนูต้องคิดหน่อย
แพลงบ้าง หรืออาจจะต้อง
ไม่หน่อยอ่ะ
ใช้คำว่ายิมนาสติก
อ่า
แต่คิดว่าคราวนี้ไม่ได้พลิกลึกขนาดครั้งก่อนๆน
อ่
อ่าครับผม
ะแต่ก็อาจจะมีบางข้อง่ายก็แย่งกันละกัน
า ค่ะ
อ่าโอเค
โอเค
คิดสั้นอีกแล้ว
กูอยากเห็นจริงๆเลย
เอางี้ดิถ้าเราตบกระดิ่งไม่ได้เราตบหัวมันแทน
แม่งดึงอย่างนี้เลยค่ะง้างรอ
ฉันพร้อมพงฉันพร้อมลงอยากอยู่กับเธอสองคน
ข้อแรก
ไม่เชื่อ
อ๋อ
โอ้ยกูไม่น่าเลย
อ๋อเออทำไมไม่
ตอบ
ตอบเลยค่ะ
กดวะ
สามโคก
สามโคกอยู่ปทุมเลยนะ
ครับผม
โคกอะภาษาอังกฤษคืออะไร
ไม่รู้
โคกคืออะไรก่อน
เออ
โคกคือเนินคือพื้นที่ที่มัน
อ๋
อ๋อเหรอ
แบบว่า ขึ้นมาเป็นอย่างงี้คือโคก
อ
พอเห็นแล้วมันคิดมาก่อนอะไรเงี้ยเออแล้วเราก็กลัวมันแย่งแล้วก็ไปก่อน
ซึ่งมันได้แล้วจริงๆด้วยนะ
ไม่ซึ่งในสถานีในหัวก็ไม่รู้ว่าเอ้ยเผื่อมันมีไง
ทิปส์แปลว่าอะไร
ก็ทิปไง
ลองตอบด
คำแนะนำ
ิ
เออก็มันไม่ทันแล้วไง
โอเคพร้อมนะคะและสามโคกเป็นคำตอบที่
เออ
ผิดนะคะ
สามแนะนำอะไรวะสามนำ
มันคือสถานีอะไรวะ
อะไรวะ
ฟังนะครับ
อ่า
ทิปส์แปลว่าปลายสามยอดไง
ฮะมีสถานีสามอยู่
มี ต้องมีแล้ว ต้องมีแล้วพี่อย่าขำอย่างนั้น
ตอบว่า
สามยอดครับ
3ยอดนะคะและ3ยอดเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เอ้
เอาอย่างนี้นะ
ย
ตอนนี้สิ่งที่อยากรู้มันอยู่ที่ไหน
อยู่ใกล้กับไอ้นี่เลยวัดมังกร
อ๋อเหรอ
อ๋อใช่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 
สนามชัยวัดมังกร3ยอดอยู่แถวนั้น
อ๋อเหรอ
มัน MRT ไง
เยาวราชแถวๆนั้นน่ะ three คือ3นะคะและ
ใช่ไหม
tips ถ้า
รู้จัก
tips ก็คือคำแนะนำได้แต่ว่า
อ่า
tip ธรรมดา tip ที่ไม่มี s เนี่ยมันคือว่าแปลว่าปลาย
อ่า
ยอดอะไรอย่างนี้เนาะที่เติม s เพราะว่ามี three
ครับผมดีครับ
นะคะและ three tips อันนี้คือ3ยอดครบได้คะแนนไปค่ะ มือจับติ่งหู
ไม่จับแล้วพี่เอาเลย
เฮ้ย
ข้อต่อไปสถานีอะไรไปค่ะ
อ๋อรู้ละ
ไอ้เหี้ย
ใจเย็นนะ
ความรู้ละความรู้ละ
มึงรู้มึงก็ตอบดิมึงจะมานั่งนิ่งทำ
มึงกดดิ
เดี๋ยวพี่ไม่มีฟุตกันใน
ไม่มึงคงมึงก็
อ่ะกูไป
อ่ะ
อ่ะมา
เอาจริงปะ
ลองดู
ปูนวิถี
ปุณณวิถี ทำไมถึงเป็น
ซีเมนต์ไง
เอาเราไป
ปุณณ
ปูนปูน
ซีเมนต์กันเนี่ย
วิถี
เราก็ไปปูนซีเมนต์ก่อนปูน
ปูน
แล้วเชื่อป่ะในหัวพอพี่บอกสถานีอ่ะตอนแรกที่บอกหมวดหมู่ปุณวิถีแม่งขึ้นมาตลอด
หรอ
หัวจนถึงตอนนี้เลย
มันจะวนๆซ้ำๆไม่ว่าจะอะไรขึ้นมาก็จะตอบปุณณวิถีให้ได้
ใช่ แล้วแม่งไปอย่างอื่นไม่ได้แล้ว
และปุณณวิถีเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
อันนี้ MRT อันนี้เตาปูนครับ stove ไงเตาไงเตาปูน
นะคะและ cement stove เตาปูนเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
แต่ปุณวิถีก็มี
เตาปูนแถวบ้านอีมี่
อ่าผ่าน
ใช่หรอ
บ่อยผ่าน
บางซ่อน
เตาปูนเออ
บ่อย
เตาปูนแถวๆนั้น
MRT
อ่า
บางซื่อบางซ่อนเตาปูนนะคะ
รู้ว่าอีมี่อยู่บางสักบางเนี่ย
อันนี้ตรงตัวเลย stove คือเตา
อ่า
ซีเมนต์ก็คือปูน cement stove เตาปูน
ปูนโอเคครับ ดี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 
อย่าไปยึดติดกับสถานีเอาภาษาอังกฤษก็พอ
ภาษาอังกฤษกูก็ไม่ได้ค่ะ
บางอันมันก็แรกๆมันง่ายๆไงอย่าไปคิด
อัน
นี่
ลึก
แรกๆมันง่ายเหรอ
แรกๆง่าย
อีตรงตัวไอ้คอปได้แต่อันที่มันพลิกเยอะๆอะ
ๆเออ
พริกเยอะๆครับมอบครับ
ไอ้คอปไม่ได้
ไม่สักพักอ่ะ
แตกใช่
ไอ้คอปมันจะมีปัญหาเรื่องภาษาไทย
อ๋อ โอเคไปข้อต่อไปเลยพี่
เออ
มันต้องมาแล้วแหละ
โอเค cement stove เตาปูนคอปได้คะแนนไปค่ะ พร้อมนะ
มาเลย
จับติ่งหูพร้อมแล้วไปค่ะ
อ่ะ
เนี่ยมึงคิดยังไงวะ
อะไรวะ
ไม้ป่าเดียวกัน
อ๋อเหรอใช่เหรอ
กรมป่าไม้
<laughs>
มีด้วยเหรอ
มี
ไม่อันนี้รู้จักสายสี
สถานีมีด้วยเหรอ
แถวบ้านพี่นุ๊ก
เขียวสายสีเขียว
ทางผ่าน
ทำไมถึงกรมป่าไม้
Wood Jungle Department Department แปลว่า แผนกเหรอ ก็กรมแหละใช้คำเป็นกรมก็ได้ก็
เออ เอาเหรอ
ป่าไม้ไง Wood Jungle
เอาใช้คำ ว่ากลมได้ด้วยเหรอ
ได้
เฮีย department
อยู่ใกล้เกษตร
แถวแถวเกษตรใช่
แถวเสนานิคม
นี่ก็ department store
ประเด็นแล้วว่าเราต้องรู้จักสถานีก่อนถ้าเราไม่รู้จักสถานีมันจะเชื่อมโยงไปหาคำตอบยาก
อ๋อฮะ
ใช่
ซึม
Wood Jungle Department กรมป่าไม้สถานีกรมป่าไม้ครอบได้คะแนนไปค่ะ
โหเออ
Wood คือไม้เนาะ Jungle คือป่าและ
อ่าใช่
Department ในที่นี้คือกรมนะคะ
แผนก
เฮ้ยรู้สึกว่าถ้าเกิดมันเก่งคนเก่งเกินไปมันไม่สนุกไงมันไม่สนุกคลิปมันไม่สนุก
โอ้ ไม่คิดว่าพวกพี่จะได้บ้างหรอก
มันไม่ใช่คำแบบว่าแบบนี้นะมันคือคำขิง
มันจะสนุกตรงที่มึงถ้ามึงตบไม่หยุดกูจะดึงหัวอะไร
คือ ไม่
โอเค
คือถ้ามันบอกว่าแบบอันนี้ผมได้แล้วยังไม่เท่ากับว่ากลัวคลิปไม่สนุกอันนี้หยาบมาก
นี่
มันหยาบมากนะเว้ย
ไอ้เหี้ย
อย่าไปยอม
แบบมันพูดเหมือนแบบเออเดี๋ยวผมก็ตอบได้อยู่คนเดียวแหละอย่างเงี้ย
เอ อเอาดิ
ไปต่อไหม
เอาเลย
เออ
เอ้ยอันนี้อะไรวะ
อุ้ยเพลงอันนี้เพลงซูเปอร์จูเนียร์
อ๋อ คำรู้แล้ว
อ่ะลองไปก่อนมันอ๋ออีกแล้วมัน
ตอนนี้ในภาพในหัวแต่ MV แล้ว
อ๋อคำรู้แล้วคำรู้แล้ว
อ๋ออีกแล้ว เต็มสุขดีไหมวะหรือเติมสุข
เออพี่คิดเหมือนนุกเลยแต่นุกไม่รู้สถานีอะไรวะ
ล้นสุขสุขล้นเอาตรงตัวเลย
อันนี้ต้องพลิกแพลงพี่ช่วย
เอา
คอปหรือพี่
ก็ตรงตัวนะอันนี้ตรงตัวนะ
เต็มสุข
เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เออ
เต็มสุข
เออสถานีนี่แหละใช่เลย
มีแน่นอนอยู่แถวไหนวะ
ยังจะถามผมอีกเหรอ ผมว่ามันอยู่ใกล้ๆกับสุขาภิบาล
อีก
สุขาภิบาลเขาตัดไปถึงแล้วเหรอ
ไม่มี
ยังไม่ถึงนะ
มันมีแบบมันวางรูทไว้แล
ใช่เขาวางแผน
อ่
้ว
ใช่ใช่ใช่
า
ชื่อเต็มสุข
แต่ว่าโจทย์เราเอาสถานีที่เปิดใช้แล้วมานะคะและเต็มสุขเป็นชื่อสถานีที่
อืม
ยังไม่มีนะคะ
พี่นุ๊ก
สุขาภิบาล สุขอะไรวะ
พี่ฮิมอ่ะพี่ฮิมอ่ะพูดถูกแล้วแต่ว่าพี่ฮิมใช้คำผิด
บ้ามันไม่ยากทุกคนรู้จักทุกคนรู้จัก
อุดมอ๋อ
มันมีสถานีนี้ใช่ไหมอุดมสุข
มันมี
เนี่ยแล้วไหนข้อไหนที่บอกมันไม่เก่งไทยวะ
เออ
มันก็ได้เนี่ย
อุดมสุขเพราะว่า
อยู่แถวนู้น
แถวไหน
แถวนั้นแหละ
แถวไหน และอุดมสุขเป็นคำตอบที่ถูกต้อ
เย้เก่งมากเก่งมากเลย
ง
เอาจริงๆนะไม่ภูมิใจเลย
Full of happiness ก็ตรงตัวเลยอุดมมันคือเต็มไปด้วย
อืม
เออมันต้องแปลจริงๆนะไอ้
แปลว่าเต็มไปด้วย
เหี้ย
นุกก็เต็มอยู่เดียวไอ้นี่มันเก่งวะ
ไม่ตอนคอปได้เพราะคอปได้สุกแล้วคอปเลยอะไรมันสุกแล้วมันจะ full off ได้บ้าง
อ๋
เขามี
ใช่
อ
ประสบการณ์พลิกแพลงเพราะเขาตัดมากี่คลิปแล้วซึ่งมันคืออุดมอุดมคือเต็มไปด้วยไง
เออ
full of happiness ก็คืออุดมสุขซึ่งเป็นสถานีที่อยู่แถวๆอ่อนนุชบางนาปุณณวิถีแถวๆนั้น
โอ้โห
อ่
ครับผม
เลยนะคะโอเคแล้วข้อนี้นุกได้คะแนนไปค่ะ
า
มีคะแนนแล้วมีคะแนนแล้วมีคะแนนแล้ว
มึงอย่ามานั่งกอดอกมึงได้อ่ะ อะไรวะเนี่ยอะคำหลังแปลว่าอะไรอ่ะ
ได
ไดอะแกรมอะ
ไดไดอะแฟรมเหรอไดอะแฟรมคืออะไรวะทีเนี้ย slope แปลว่า
slope diaphragm
อ่า
ไดอะแฟรม
เอาวะ
ไดอะแฟรมแปลว่าอะไรวะ
เออ
เฮ้ยแปลว่าอะไรอ่ะ
กูมีอยู่สองคำ
อ่ามา
แต่กูว่าน่าจะเป็นนี้ลาดกระบัง slope ไงลาด
อ๋อใช่ใช่ใช่เออ
slope มันคือ
ลาด
ลาดมันแบบเนินเนินลาดลงมาแล้วไดอะแฟรม
เออ
เออ
เอาจริงบ้างไม่รู้แต่ มันโผล่ขึ้นมาคือลาดยางกับลาดกระบัง
การบังอยู่แถวไหน
สุวรรณภูมิ
อืมอันนี้เขารู้ทางเขารู้ทาง
ใช่ปะ ใช่ปะใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ปะ
ใช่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 
ใช่ใช่อันนี้ใช่อันนี้ใช่ไม่ถูก
เคยหลง
อ๋อ
เอ้ยไม่ตอนนั้นไปซื้อมือถือซัมซุง
มึงไปไกล
ไปไกล
ไปไกล
มาก
ไปไกลมาก
ต้องไปรับเราไม่กล้าให้ส่งไงเราต้องไปเช็คเพราะเราซื้อมือสอง
อ๋อ
ก็ไปถึงนั่น
นัดรับนัดรับ
มึงไกลแค่ไหนกูก็จะไปล่าสุดช่วงนี้ไปบ้างเพราะว่าเหมือนไปเล่นดนตรี
อ่า
แล้วก็เพิ่งเห็นว่าอ๋อมันมี BTS มั้งหรืออะไรสักอย่างแต่ก็ดูมันผ่านแต่ก็คิดว่ามันมีอ่ะ
น่าจะมีน่าจะมีน่าจะมีนะคะตอบมาแล้วว่า
เออ ลาดกระบัง
ลาดกระบังลาดกระบังเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ผิด
ไดอะแฟรมคือกระบังลมเป็นอวัยวะอยู่ในตรงนี้กระบังลมที่เวลาเราออกเสียงเวลา
เออ
อ๋
เราหายใจ
เออ
ไดอะแฟรมคือกระบังลมคือกระบังเฉยๆมันก็จะเป็น
อ
shield นึกออกป่ะแต่อันนี้เราใช้คำว่าแบบกระบังลมคือไดอะแฟรมและ
อ๋อเดี๋ยวมันจะง่ายไปนะถ้าเห็นชิล
slope ก็คือทางลาด
เขาคิดคำว่าลาดไม่ได้เขาคิดคำว่าเนินอยู่เลย
นุกมันต้องมีข้อที่เราสร้างความภาคภูมิใจให้ตัวเองแล้วป่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนุ้งนั่งดู
<laughs> ลาดกระบังหิมได้คะแนนไปค่ะ
เฮ้ยโคตรเท่
เชี่ย
เอออุ้ยแปลเป็นแปลยังไงดีอะทีเนี้ย city กับ town มันก็แปลว่าเมืองทั้งคู่
ใช่ในหัวพี่ก็อย่างนั้นแหละ
อะไรใหญ่กว่าเมืองภาษาไทย
เมือง
สถานีอะไรมีคำว่าหมีอ๋อหรือว่า bearer เหรอ bearer แบบผู้ใส่อะ
เฮ้ย
ผู้ถืออะไรที่มันมีคำคล้ายๆนี้มั่ง
ใช่เหรอวะ
มันมีสถานีที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าเมืองไหม
เมืองทองเมืองทองมีสถานีปะเหมือนจะมีนะ
มีมี
อืม
ไปก่อนดีกว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลองเมือง
ทำไมถึงเป็นรองเมือง
มันมีไหมวะ
ลองเมือง
คุณเหมือนเคยเจอคำว่าลองเมือง
มีนี่สถานีรองเมือง
คำว่า bear ของผมอะผมกำลังอิงกับพวก barefoot
อันนั้น BRE
เออว่ะ กำลังคิดอยู่ bear town คือ bear ไม่ได้มาโดด city bear town ไม่ได้สามคำอ่ะ
คิดว่าเป็นสองคำคิดว่าเป็นสองคำ
<coughs> ใช่เป็น city กับ bear
แล้วก็แบร์
อ๋
Bear Town
town
อ
ซึ่งความหมายคำว่า bear town จะเป็นเปรียบเปยมันเมืองที่แบบไม่ใช่เมืองหลักอ่ะ
เมืองรอง
เออเมืองทางผ่านรองเออเมืองรองต่อจากนั้นอ่ะคุณก็เคยมีสถานีนี้ด้วยมั้ง
นะคะ รองเมืองอยู่แถวบรรทัดทอง
อ่าใช่แต่เคยได้ยินอยู่ว่ามีรองเมือง
และรองเมืองเป็นคำตอบที่
ถูกเหรอ <laughs> ถูกเหรอ
ผิดค่ะ
โอ้ยไม่แล้วพอเราตอบได้แล้วหัวเราก็จะโล่ง
แต่ว่า มันอาจจะมีรอบสองนะถ้าเกิดไม่มีใครตอบถูกเลยอะ
อุ้ยอันนี้ยากอ่ะหรือเราคำใบ้ดีกว่าคำใบ้ดีกว่าคำใบ้
ตอบมาตอบมาคำใบ้ดีกว่า สถานีทาวน์อินทาวน์ค่ะ
เป็น MRT หรือ BTS คะ
อืมฝั่งนั้นน่าจะขึ้นฟ้า
อืมขึ้นฟ้าด้วย
และ Town in Town ซึ่งมันเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
เขาไม่เชื่อ
ใช่
เป็นคำตอบที่ผิดนะคะ
เมืองทองครับครับผม
ทำไมถึงเป็นเมืองทอง
เพราะมี city
อันนี้อยากรู้เลยอะ
เมือง
เมืองแค่นั้นเลย
เนาะ และสถานีเมืองทองเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกโคตรตลกอ่ะ
เออใช่ถ้าถูกเนี่ยโคตรตลกเลย
ผิด
คำใบ้คำใบ้
bear ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าหมี
อ่า
แสดงว่าใช่ละ
แน่นอน
เป็นคำกริยาอ่ะ แปลว่าอดทน
เมืองทนเมืองทองเมืองทองอะ
มึงอยู่เมืองทองก่อน
เมืองทงเมืองทงอะเมืองทง
เมืองทงอะเมืองทง
ธนบุรีเหรอ
เมืองธนบุรีไง
เอาจริงเหรอ
เมือง city ทนแล้วก็ทาบุรีเอ
ก็คิดเหมือนกัน เออกูก็คิดงี้เหมือนกัน
อเมืองธนบุรี
เอาจริงว่านี้ก็คิดงี้เอาเมืองธนบุรีแพ้ตรงตัว
เออ
เมืองธนบุรีเป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ
เฮ้ย
มันคือสถานีกรุงธนบุรีค่ะ
กรุงธนบุรี
ใช่
กรุงธนบุรี
อะไรจะมาเมืองวะ
ไม่มีคำว่าเมืองทนไง
อ๋อแล้วก็บุรีไง
บุรีฮะ
โอ้ ย
โอ้ยกรุงธนบุรี
และกรุงธนบุรีเป็นคำตอบที่ถูกต้อง กรุงกับบุรีมันแปลว่าเมือง
เมือง
bear ในที่นี้ไม่ใช่คำนาม
อ่
อืม
อ่า
นะคะเป็นกริยาที่หมายถึง
า อุ้ยเพิ่งรู้ว่ามันแปลว่าอดทนนะ
อดทน อย่างประโยคแบบ I can't bear it ก็คือฉันทนไม่ได้แล้ว
อืมทนไม่ได้
I can't stand
เมื่อกี้ยิ้มในใจแล้วอ่ะแม่
แม่งรู้ได้ไง
ชาวบุรีเอ
เออกูก็คิดงี้เหมือนกัน
อเมืองธนบุรี
แม่งเอาเลย
เมืองธนบุรีเอาเลยเอาเลย
ก็ว่านั่งเงียบเชีย
ธนบุรีคุ้นมากเมืองธนบุรีไม่คุ้นเลย ทำไมมันเหมือนมีคำหน้าแต่ไม่ใช่เมืองวะ
กรุงธนบุรี
และข้อนี้กรุงธนบุรี
เมืองธน
นุกได้คะแนนไปค่ะ
เมืองธนบุรี
ไม่แล้วเมื่อกี้ไอ้ท็อปอะเหมือนแบบไอ้ไม่รู้จะตอบอะไรแล้วเหมือนกัน
ใช่
ว้าวทำไมคำแรก
apply ภาษาไทยคืออะไร apply มันคือ
พลิกแพลงหน่อยนะข้อนี้
หรือไม่ใช่ตลาดแต่เป็นกาด
มันไปถึงตรงนั้น
อะไรนะ
กาดหรือเปล่ากาดภาษาเหนือกาดไงตลาดเรียกกาดหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ
คิดเยอะ
เชี่ยพริกแพงพี่ใบบอกต้องพริกแพงไงข้อเนี้ย
คิดเยอะว้าวคือการอุทานตื่นเต้น apply เนี่ยเขาไม่รู้ภาษาไทย
คล้ายๆแอปเปิลนะมึง
แอปไม่ถูก
เอ้ย
เราไม่รู้จักสถานีกันจริงๆด้วยเนาะ มันเลยนึกสถานีอะไรไม่ออกเลย
เนี่ย skill เราเลยเท่ากันแล้วตอนเนี้ยความรู้เราเท่ากันแล้ว apply มันใช้ได้หลายอย่างอะเวลาแบบ
กด apply
พี่กด apply แต่งหน้าพี่เอาครีมมา apply ลงบนหน้าอย่างเงี้ย ว้าวคืออะไร
พยายามว้าวอยู่
แสง
พยายามเบาอยู่
หรือว่าเป็นพ็อปหรือเปล่าพอพอไม่ใช่ผู้เล่นผู้เล่น
หรือว่ามัน
ใช้ว้าว เช้าไว้
ตลาดอะไรที่อยู่แถวพระรามสามที่ดังๆ
เช้าไว้เหรอ
แป๊บนึงบางทีกูว่ามึงก็คิดเกินไป
เอ้ยมาทีแน่เลย
เออพี่ว่า MRT ว่ะ
ผมไม่น่าทำ
อ่ะใบนิดนึงเนาะเป็นสถานี BTS
เฮ้ย
ไม่ได้ช่วย
ไม่ช่วย
รอบแรกไงรอบแให้ข้อมูลแค่นี้เราให้ข้อมูลแค่นี้
โอ้ย ดีแล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่ใบไม่พูดประโยคนี้ยาวเฮ้ยพี่เราคำใบ้ดีกว่าพี่ไปเลย ตลาดตื่นเต้น
ทำไมถึงเป็นตลาดตื่นเต้นอยู่ตรงไหน
<laughs> อยู่ตรงไหนด้วยตลาดตื่นเต้นเพราะว่าว้าว market ว้าวมัน apply กับ market อยู่ตรง
อยู่แถวไหนแถวไหน
อยู่แถวแถวตรงกลางอะพี่ในเมืองระหว่างรังสิตกับนนทบุรี
นั่นคือตรงนั้นคือตรงกลางเหรอ และ Wow Apply Market ตลาดตื่นเต้นและแน่นอนว่าไม่มีนะคะ
โอ้มันต้องมา
ไปเลยพี่ เราต้องใช้สิ่งนี้แต่ถ้าพี่กลัวเสียศักดิ์ศรีก็ไม่ต้องเอาคำใบ้
ไม่พี่ไม่กลัวอยู่แล้ว
โอ้ยกาดแล้วกันกูไปกาดดีกว่ากาด
เนี่ยคนทางบ้านคือนั่งด่าแล้วนะว่าแบบอันนี้ไงอันนี้ไง
อุ้ยคนทางบ้านรู้โคตรเก่งอ่ะอันเนี้ย
เขานั่งตอบแทนเราหมดแล้วเนี่ย
คนทางบ้านโคตรเก่งอ่ะ
ว้าว Apply Market
ตึ
สถานี
โอ้ย
ไชน่าทาวน์
ทำไมถึงไชน่าทาวน์
อะไรวะ
เยาวราช
ก็มันเป็นตลาด
ใช้ apply ใช้
ใช่มันแบบใช้เขาไม่ใช้แล้วก็ว้าว
หน้า
ว้าวไชน่า
อ๋อใช่หน้า
ว้าว
เพราะว่ามันต้องใช้หน้า
ว้าว
ว้าวไชน่า
ว้าว
แล้วก็เป็น BTS สถานีไชน่าทาวน์นะคะ
ทาวน์ เออ
มีเหรอนั่นมัน
ค่ะ
MRT
ไม่มี
มันเป็น MRT
นี่เหรอ
มันเยาวราช
ตอบไปเถอะอยากได้คำใบ้
ไชน่าทาวน์เป็นคำตอบที่ผิดนะคะ
ค่ะ
มันเอามาสักตลาดแป๊บนึงนะตลาดอะไรวะตลาด
หรือว่าจริงๆสถานีมันไม่มีคำว่าตลาดแต่ตรง
ใช่เขา
ใช่คิดเหมือนกัน
นั้นมันแต่ว่าตรงนั้นมันเป็นตลาด
ว่าไม่มีเขาไม่มี
ไม่อาจจะไม่ใช่ใช้คำว่ากาด
ไม่มันต้องเป็นชื่อสถานี
อ่ะสมมุติคำว่า market ไม่ใช่ตลาดร้านค้า ค้า
อะไรคะ
อ๋อ
อะไรค้า
อะไรคะ
อะไรค้า
อะไรคะ
อะไรค้า
อะไรคะเนี่ย
สถานีวุฒากาศ กาด
อ่ะ
กาดไงกาดไง
น่าสนใจ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอกก็ apply ก็ใส่หน้าอ่ะ
วุฒากาศ อาทา
ลองดูลองดู
วุฒากาศ
ทำไมเป็นวุฒากาศ
วุฒากาศคืออะไรอ่ะ
วุดวุดวุดวูว้าววู
วูเหรอวูเหรอ วูทาไง apply ก็ทาไง
เออเออ
market ก็กาดไงวู ทากาด มาจนเอาจนมาถึงเลย
เชีย ถ้าใช่จริงสุดยอดเลยอ่ะ
ถ้าใช่โคตรภูมิใจ
โคตรเท่เลยพี่
ทากาด
และวุฒากาศเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ว้าวทากาด
คืออันนี้เราไม่ได้ใช้ทับศัพท์คือวูคือวูว้าวคือว้าวแต่คือวูของเราอะวูในที่นี้มันคือวูคืออาการแสดงความดีใจภาษาอังกฤษมันก็ใช้ว้าวได้มันคืออาการว้าว
อ่า
apply ในที่นี้ก็คือการทา apply มันใช้ได้เยอะมากสมัครก็ได้ใช่ป่ะ
ทา
อืม
อืมเรา
ใช้
อืม
ก็จะกด
ก็ได้
อืม
apply อะไรอย่างเงี้ย
อย่างแอปถ้าใช้กับครีมโลชั่นก็ใช้ภาษาอังกฤษมันคือ
เออใช่
ทาได้
apply เหมือนกัน
อันนี้ก็พูดไปแล้ว
ซึ่ง market อันนี้คือเรา
กาดก็พูดไปแล้ว
ใช่กาดก็พูดไปแล้ว
เอาใช้คำว่ากาดเป็นภาษาเหนือ
ค่ะ
ไม่ใช่ตลาดซึ่งโอเคสถานีมันตลาดก็มีพวกตลาดพลูหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ว้าว apply market วุฒากาศนะคะข้อนี้พิมพ์ได้คะแนนไป สถานีต่อไปมือจับติ่งหัวค่ะ
เฮ้ยแสดงว่าข้อนี้ง่าย
ไม่หรอกก็พูดทุกข้อ
พูดทุกข้อ ตัดมาไม่รู้เหรอฮะ
คูคต
โอ้ยได้แล้วได้แล้วตอบดิ
คูคตไงคูคต
ตอบมันนี่ไง
ทำไมถึงเป็นคูคต
บ้านมันไง
Canal คือคู crook คือเบี้ยวคดคดเคี้ยว
ไม่ใช่ ผมมีคำตอบ
พี่ตอบอะไรพี่ตอบอะไรพี่ตอบอะไรไม่โอ๊ย
ไม่เอา
เก็บไว้
ไม่
ไม่เอา
ก่อนอันนี้แถวบ้านเขา
เก็บไว้ด้วย บ้านครับเลย
บ้านมันเลยพูดทุกวัน
อืม
และคูคตเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
พี่ตอบอะไร
พี่คิดว่าอะไรอ่ะ
พี่ตอบอะไร
ก็ใช่ไงถูกแล้ว ไม่ใช่ไง
ถ้าตรงตัวอย่างเงี้ยสบาย
เอาแบบข้อเมื่อกี้มาอีกที
เออ
ถ้าตรงตัวอย่างเงี้ยสบาย
Crooked ก็คือคดเคี้ยวงอโกง
อืม
canal ก็คือคลองคูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
crooked canal คูคตข้อนี้ถูกต้องครบได้คะแนนไปค่ะ
ครับ
บ้านคอปอยู่สถานีคูคตพี่ไม่รู้ดิ
อ๋อรู้แล้วนะ
ตอบดิ
ฮะ
สะพานตากสินครับ
ทำไมสะพานตากสินนะคะ
อ๋อ จริงด้วย
เพราะว่า bridge สะพาน
เออจริง
แล้วก็ dry wealth wealth คือทรัพย์สิน
อืม อืม
โอ้ยมันคิดได้เนาะเวล
ความร่ำรวยเออแล้วก็ dry ก็แห้ง
โอ้โห
หรือตากก็ได้
เชี่ยสุดยอด
วันนี้พี่ใบเขาไปเที่ยวทางนู้นเยอะเนาะ
นั่นสิเขาอยู่แถวๆนั้นเนาะ
ฝั่งสุขุมวิทกูไล่หมดแล้วอะ
เออสุขุมวิทใช้หมดแล้ว
วันนี้เขาไปทางนู้นนะ
และสะพานตากสินเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เออ วันหลังต้องดูรวมๆก่อน
เมื่อกี้ว่ายังแห้งเลยแห้งวะ
เออใช่ นี่อะไรแห้งวะสมมุติอ่าน dry แล้วได้ dry แล้วก็จะพยายามคิดคำแปล dry ก่อนแล้วก็พยายามหา match
จริงๆอะ คำหลักคือ bridge เว้ยถ้าได้สะพานอะ
ใช่เขามาได้บ
ใช่
มันจะเหลือแค่ไม่กี่สถานีแล้ว
ริดจ์ก่อน ใช่ถ้ามาตรงตัวพี่ไม่ทันครับหรอก
นี่
เฮ้ยไว้หมาย
เย็ดเก้ wealth มันอาจจะแปลได้หลากหลาย
อืม ใช่
อืม
ใช่ป่ะแต่ bridge แน่นอนยังไงก็สะพาน dry ก็คือแห้งหรือตากและสะพานตากสินข้อนี้คอปได้คะแนนไปค่
อืม
เฮ้ย
เก่งมากไอ้หนุ่ม
ะ
แม่งพอได้แม่งเกมไวเลยว่ะ
เฮ้ย
เออ มึงได้อีกแล้วเหรอ
ไม่
โอเค โอเค
กำลังไอ้นี่อยู่กำลังแบบคอ fish sign ป้ายปลาเทป้ายปลาลินป้ายปลาลินปลาป้าย เทปลาป้ายเฮ้ยมาแล้ว
เทพารักษ์
ทำไมถึงเป็นเทพารักษ์
ทำไมถึงเป็นทางนั้น
พัวไงพัวเอาเทปาก็พาเทพา
อ๋อสัญลักษณ์
ไซน์คือสัญลักษณ์เทพารักษ์
นี่
คือคำตรงตัวที่บิดบิดหน่อยทางผมเลย
เทพารักษ์เป็นคำตอบที่ ผิดนะคะผิดนะคะผิดนะคะ
นี่หาจริง
แล้วมีเขาไปดูแบบพี่ยิมเก่งมากเลย
มันถูก แป๊บนึงแม่งเป๊ะนะ
ใช่
ถูกทุกค
พี่เขาบอกล้อเล่น
แล้วอะไรวะทีนี้
ไม่
ถูก
พี่พิมพ์เก่งแล้วพี่ใบเก่งกว่า
fish มันไม่น่าเป็นอย่างอื่นนอกจากปลาเนาะคงไม่ไปมัดฉาหรอกเนาะ
อ่าใช่อันเนี้ย ใช่
อุ๊ยหรือว่ากูต้องคิดเยอะตามวะ
มัจฉา ปุณณมัจฉา
เชี่ย หรือทรายมันคือเซนวะพี่
รู้จักกันนะอันเนี้ย
หรอ
คิดว่ารู้จักกันแน่นอน
ใช่เทพารักษ์ไง
พอรินเท
พี่ว่าเท
กวดทรายมันจะเป็นป้ายเป็นเซนเป็นสัญลักษณ์
บางคำในนี้ก็ง่ายบางคำในนี้ก็อาจจะต้องคิดเยอะหน่อยอะไรอย่างนี้
ตอบไปเลยเทพารักษ์
แล้วออกจากเทพารักษ์ไม่ได้เลยเนี่ย
ใช่
เมื่อกี้คือมั่นใจมากว่าถูก
ใช่เมื่อกี้ make ทุกอย่างมันแบบ
มันใช่เลยอ่ะ
เมื่อกี้คือแม่งเป๊ะมากอ่ะ
make sense ไปหมด ใช่
เออแบบตอนอธิบายคือมันถูกทุกคำอ่ะ
เออ
ก็ต้องเป็น
รินปลา
ลาปิน
เอ้ยหรือว่ามันแปลแล้วผวนวะ
เออ
คือมันอาจจะมีการใช้ระดับภาษานึกออกไหมแต่ว่ามันไม่ต้องแบบ
ระดับผมอาจจะไม่ถึง
พลิก ไม่ต้องแบบตีลังกาขนาดนั้นอะไรอย่างงี้
หรอ
ก็เมื่อกี้ผมก็ไม่ตีลังกานะเทพารักษ์อะ
ตีลังกา
fish เนี่ยเขาว่ามันเป็นค่าคงที่ที่ว่ามันไม่น่าเป็นอย่างอื่นได้นอกจากปลา
สมมุติฟิชถ้าไม่ใช่ปลาคืออะไร
ไม่มีแล้วทรายพี่ว่าเป็นอะไร
ศิลปิน
ใช่
ศิลปินเลยอะ
นักแสดง
เฮ้ยหรือว่าอาจจะใช่ก็ได้นะ
เฮ้ย
ดันตัวขึ้นมาหน่อย ตอนนี้มันจมไปหมดเลย
คือแม่งทิ้งตัวแล้วตอนเนี้ย
เราเอาคำใบ้ไหมจะไปมั่วๆแล้ว
อ่ะไปมั่วก่อนเลย
เออ
เทพะ
สถานี
โพธาลัย โพธาลัย
จะมั่วก็มั่วไม่ถูกใช่ไหม
เออใช่ไม่รู้จะเอาสถานีไหนขึ้นมาสถานีแจ้งวัฒนะค่ะ
ทำไมถึงเป็นแจ้งวัฒนะคะ
เป็นคำตอบที่ถูกค่ะ
คำไหนอะไรยังไงที่มันแบบrelate กับแจ้งวัฒนะ
นี่ยังจะถามอีกเหรอ
เออมันใกล้บ้าน
และแจ้งวัฒนะ
เอาดอนเมืองเลย
เป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ
แจ้งวัฒนะค่ะ
เมื่อกี้เขากำลังนั่งคิดอยู่ว่าถ้าเกิดมันถูกขึ้นมาใช่ไหมจะเป็นที่
มึงมันไม่มีทางถูก
แยกคปอ
ทำไมถึงเป็นแยกคปอ
ไกลบ้านครับ
เออใกล้บ้านจริงใกล้บ้าน
เอาจริงหลายคนยังไม่รู้เลยนะถ้าพี่ไม่ search หาว่าตอนนี้มีสถานีอะไรบ้างพี่ก็ไม่รู้จักแยกคปอแยกคปอเป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ
มาคำใบ้คำใบ้
โอ้ตายแล้วคำใบ้มันจะง่ายเกินไปปะเนี่ยขอคิดแป๊บนึงนะคำแรกพออันนี้คือ
มือจับใส่หูค่ะ
verb แต่ไม่ใช่รินไม่ใช่เทนะและสายอันนี้ค่อนข้างจะลึกหน่อยค่อนข้างจะแบบต้องใช้ทักษะภาษาไทยในการจะนำไปสู่คำนี้แต่ถ้าคำหนึ่งคำสองได้จบแล้ว
สีอะไรวะ
มันไม่ไกลจากกรมป่าไม้เนาะ
ลาดปะเขา
ทำไมเป็นลาดปลาเขา
action ใกล้ๆพอถ้าไม่ใช่เทก็ลาด แล้วก็ป่าเขาไม่รู้ละ มาก่อน
เฮ้ย
มาก่อน
เลยเอามาก่อนว่าราดใช้ว่า
ใช่รินเทลาด
ใช่
รินเทลาด
verb เป็นราดแทนนะคะ
ใช่
ลาดปลาเขาเป็นคำตอบที่
ผิดเด็โอ้
ถูกต้อ
มันต้องเทพารักษ์เดี๋ยววะ
ง เขาในที่นี้ของภาษาไทยมันคือเหมือนกับว่ามีเขา
ดู
มี
อ่า
ตั้งเขา
เขา
อ่าอ่าอ่า
มีนึกออกไหมมันคือแบบเป็นสัญญาณบอกเหตุบางอย่าง
อ่าอ่าอ่า
อันนี้จะลึกแต่ถ้าได้1 2อ่ะจบเลยแต่พออันเนี้ยคือเราก็จะคุ้นกับเท
อืม
หรือรินแต่ว่าคือราดก็ใช้พอเหมือนกัน
เออ
fish คือปลาและทรายในที่นี้ใช้ว่าเขา
เขา เก่งมากค่ะ
เนาะ สัญลักษณ์
ไม่ใช่เขาเก่งมากนะข้อนี้เก่งมากค่ะ
สัญญาณบอกเหตุ
ข้อนี้เก่งมากตบมือให้โจทย์ครับ
และพอ fish ทรายลาดปลาเขาครบได้คะแนนไปค่ะ
เพลงแรปไงใครที่กันในใจก็ตีไป
มาค่ะ เป็นยังไงบ้าง
สนุกมากเลย
ยังสนุกเหมือนเดิมนะอันเนี้ยยังสนุกเหมือนเดิมมันได้คิดได้อะไรเดียวแล้วก็สนุกมากกับการเห็นพี่ฮิมแบบคิดนู่นคิดนี่เห็นในคอปแบบเอ้ยคำนี้แปลว่าอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อยากเล่นอีกอ่ะ
อะอย่างคอปอะถ้าเป็นแปลแบบแปลตรงตัวที่ไม่แบบ twist เยอะอะไอคอปมันจะฟาดอยู่แล้วเพราะ
ใช่ สบาย
เออ
ว่ามันรู้จักภาษาอังกฤษเยอะเพียงแต่ว่าบางอันอาจจะนึกไม่ออกว่าคำแปลเป็นภาษาไทยจะเป็นอะไร
ใช่ใช่ แล้วคำไอ้นี่มันคำลึกอะไรมันได้หมดอะคำศัพท์ยากมันก็ได้
แต่ของฮิมนี่ get แพทเชื่อมโยงเขามานะว่าไม่ได้นะได้ไปหลายข้ออยู่นะอะไรนะ
เทพารักษ์
ใช่เฮ้ยผมภูมิใจเข้าเทพรักษ์สุด
เทวรักษ์เทวรักษ์
เฮ้ยจริงพี่ก็
เลยนะ
เออ
ภูมิใจ
มันออกมาแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะ
เออ
เออ
โอ้กูอธิบายได้เป็นแบบเป็นช็อตๆอะ
แล้วเราสองคนน่าภูมิใจมาก
แล้วเป๊ะด้วยอะ
อย่างที่บอกว่าคือมันต้องใช้ความรู้พื้นฐานภาษาอังกฤษภาษาไทยเนาะแล้วบางอันมันก็คือ
ค่ะ
advance ขึ้นไประดับความลึกของภาษา
ใช
ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรือไทยมันมี
่
synonym คำคำเดียวมันแปลได้แบบ
มัน เออมันไปได้เยอะไง
ไปได้หลายอย่างเลย
ไปได้หลากหลาย
เนี่ยถ้าไม่ใช่เทไม่ใช่ลินกูเติมแล้วนะ เติม
อ่ะถ้าใครชอบ challenge แบบนี้
โอ้ยชอบ challenge อย่างนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดดาว <laughs> นะครับผมกดทุกช่องทางเลยนะฮะแล้วก็เราทำหลาย challenge ใน TikTok เลยฝากไปดูด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม YouTube จ้า
รอบหน้าเอาแบบมีคำผวนด้วยพี่
ได้
เดี๋ยว
<laughs> เอาแบบคิดให้แบบสมองระเบิดไปเลย
แค่นี้กูยังคิดไม่ออกเลย
ให้หัวแตก
เอาให้หัวแตก
สมองไหลแล้วเมื่อกี้